คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในบางวันที่เราเดินกลับเข้าบ้าน ปิดประตูห้อง ทิ้งตัวลงบนเตียงนอน แล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่มีสาเหตุ มันไม่ใช่ความเศร้าที่เกิดจากใครทำร้ายเรา แต่มันคือความเหนื่อยล้า ความเหนื่อยล้าที่กัดกินอยู่ลึกๆในหัวใจ จากการที่เราต้องแสดงบทบาทสมมุติมากมายในแต่ละวัน เช้ามาเราต้องเป็นลูกที่ดี สายมาเราต้องเป็นหัวหน้างานที่เข้มแข็ง บ่ายมาเราต้องเป็นเพื่อนที่คอยรับฟังปัญหาของคนอื่น ค่ำลงเราต้องเป็นคนรักที่แสนดี เรามีใบหน้าเป็น10ใบหน้าที่ต้องสลับสับเปลี่ยนไปมาเพื่อให้ทุกคนพอใจ จนบางครั้งเราก็แอบตั้งคำถามกับตัวเองในความมืดว่า แล้วใบหน้าจริงๆของเราล่ะ มันหายไปไหน ใบหน้าที่ร้องไห้ได้ อ่อนแอเป็น ไม่ต้องเก่งตลอดเวลา ใบหน้านั้นมันยังอยู่ไหม หรือเราทำมันหล่นหายไปในพายุของกาลเวลาแล้ว ในวรรณกรรมรามเกียรติ์เรามักจะจดจำทศกัณฐ์ในฐานะของยักษ์ร้าย ผู้มี10หน้า 20 มือ ผู้ทรงอำนาจแห่งกรุงลงกา แต่ถ้าเราลองถอยหลังกลับมาสักก้าวแล้วมองทะลุเข้าไปใต้ผิวหนังสีเขียวนั้น เราอาจจะไม่ได้เห็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้าย แต่เราอาจจะกำลังมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเราเอง มนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่กำลังแบกหัวโขนที่หนักอึ้งเกินกว่าบ่าสองข้างจะรับไหว ทศกัณฐ์คือราชา การเป็นราชานั้นไม่ได้หมายถึงแค่การมีอำนาจล้นฟ้า แต่มันหมายถึงการที่สายตานับหมื่นนับแสนคู่กำลังจ้องมองมาที่คุณ รอคอยความสมบูรณ์แบบ รอคอยการตัดสินใจที่ถูกต้อง รอคอยความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย10หน้านั้นไม่ใช่พรวิเศษ แต่มันคือคำสาป คำสาปแห่งการพะวง หน้าหนึ่งต้องมองดูแลไพร่ฟ้า หน้าหนึ่งต้องระวังศัตรู หน้าหนึ่งต้องรักษาเกียรติยศ หน้าหนึ่งต้องเก็บซ่อนความกลัว เมื่อมีหลายหน้าก็เท่ากับว่าต้องแบกรับความคาดหวังจากทุกทิศทาง คุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกของทศกัณฐ์ยามที่อยู่บนบัลลังก์ทองคำแวดล้อมด้วยนางกำนัลและสมบัติพัสถาน แต่ในใจกลับอ้างว้างและโดดเดี่ยวที่สุด เพราะในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่จะมองทะลุหน้ากากทั้ง10ใบนั้น เข้ามาเห็นความเปราะบางของดวงใจดวงเดียวที่อยู่ข้างใน ทศกัณฐ์จึงเปรียบเสมือนคนที่ถูกขังอยู่ในกรงทองของความสำเร็จที่ตัวเองสร้างขึ้น ยิ่งอยู่สูง ลมก็ยิ่งแรง ยิ่งมี10หน้า ลมพายุแห่งคำนินทาและแรงกดดัน ก็ยิ่งปะทะเข้าใส่รุนแรงเป็น10เท่า หลายคนในโลกปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ เราพยายามสร้างโปรไฟล์ในโลกโซเชียลให้ดูดี มีชีวิตที่หรูหรา ประสบความสำเร็จ ยิ้มแย้มตลอดเวลา เราสร้างทศกัณฐ์ในเวอร์ชั่นของตัวเองขึ้นมา เรากลัวว่าถ้าวันหนึ่ง เราแสดงความอ่อนแอออกมา โลกจะปฏิเสธเรา เราจึงต้องคอยเอาสีมาทาหน้ากากให้ดูสดใสอยู่เสมอ ทั้งที่ข้างในมันเริ่มปริแตก น้ำหนักของมงกุฎแห่งความคาดหวังนี้ มันกดทับกระดูกสันหลังของเราจนงอ เราลืมไปว่า ธรรมชาติไม่ได้สร้างมนุษย์มาให้แบกโลกไว้คนเดียว ต้นไม้ใหญ่ในป่าแยงยังต้องยอมสลัดใบทิ้งในฤดูแล้ง เพื่อรักษาลำต้นให้อยู่รอด นกอินทรียังต้องมีเวลาที่มันหุบปีกและซ่อนตัวในรัง แต่ทศกัณฐ์ในใจเรากลับบังคับให้เราต้องสยายปีกต้านพายุอยู่ตลอดเวลา มันจึงไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกหมดไฟ รู้สึกว่างเปล่า และรู้สึกเหมือนกำลังจะแตกสลาย การยอมรับว่าเราเหนื่อยไม่ใช่เรื่องน่าอาย การวางหัวโขนลงบ้าง ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว มันคือการเมตตาต่อตัวเอง ลองถามตัวเองดูสิว่า ในบรรดาใบหน้าทั้ง10หน้าที่เราพยายามปั้นแต่งขึ้นมานั้น มีใบหน้าไหนบ้างที่กำลังยิ้มออกมาจากความสุขที่แท้จริง หรือทุกใบหน้าล้วนเป็นเพียงป้อมปราการที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความกลัว กลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะไม่มีใครรัก ใน part ต่อไป เราจะไปดูกันว่า เมื่อความกลัวนี้ถูกผลักดันจนถึงขีดสุด มันได้ก่อให้เกิดไฟนรกที่เผาผลาญทศกัณฐ์และเผาผลาญความสุขของเราให้มอดไหม้ไปได้อย่างไร
เมื่อจิตใจที่หนักอึ้งและอ้างว้างมาถึงจุดหนึ่ง มนุษย์เรามักจะเริ่มมองหาบางสิ่งภายนอก มาเติมเต็มช่องโหว่ในหัวใจ เราคิดไปเองว่า ถ้าเรามีเงินมากกว่านี้ เราคงจะมีความสุข ถ้าเรามีตำแหน่งที่สูงกว่านี้ คนคงจะยอมรับเรา ถ้าเราได้ครอบครองคนคนนั้น เราคงจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป สำหรับทศกัณฐ์สิ่งที่เข้ามาเติมเต็ม หรือแท้จริงแล้วคือสิ่งที่เข้ามาจุดไฟเผาทำลาย ก็คือนางสีดา ในมุมมองของนักปราชญ์สีดาไม่ใช่แค่อิสตรีที่เลอโฉม แต่นางคือสัญลักษณ์ของกิเลสและความปรารถนาขั้นสุด ทศกัณฐ์มีทุกอย่างแล้ว มีมเหสีที่งดงามนับหมื่น มีปราสาททองคำ มีอำนาจเหนือสามโลก แต่จิตใจของคนที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความลุ่มหลงนั้น เหมือนกับมหาสมุทรที่ไม่เคยอิ่มน้ำ ต่อให้มีแม่น้ำร้อยสายพันสายไหลลงไปบรรจบ ก็ไม่เคยทำให้ระดับน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้นจนล้นได้ ความต้องการของทศกัณฐ์ก็เช่นกัน เมื่อได้เห็นสีดา ความคิดที่ว่า ฉันต้องได้ในสิ่งที่ฉันยังไม่มีก็ผุดขึ้นมา มันไม่ใช่ความรัก ความรักที่แท้จริงคือความปรารถนาดีที่อยากให้คนอื่นมีความสุข เปรียบเหมือนแสงแดดยามเช้าที่ให้ความอบอุ่นแก่ดอกไม้ แต่สิ่งที่ทศกัณฐ์เป็นคือความหลง delusion ความหลงเปรียบเหมือนไฟป่าที่หิวกระหาย ยิ่งได้เชื้อเพลิง ยิ่งลุกโชน ยิ่งเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้กระทั่งเผาผลาญบ้านของตัวเอง การลักพาตัวนางสีดาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม ไม่ใช่แค่สงครามกับกองทัพวานรและพระราม แต่เป็นสงครามในใจของทศกัณฐ์เอง สงครามระหว่างสติกับทิฏฐิ ทุกครั้งที่มีคนมาเตือน ไม่ว่าจะเป็นพิเภกหรือญาติมิตร ทศกัณฐ์จะโกรธเกรี้ยวและขับไล่พวกเขาไป นี่คือธรรมชาติของคนเราเมื่อถูกความหลงครอบงำ เราจะปิดหูปิดตา มองไม่เห็นความจริง เราจะมองคนที่เห็นต่างเป็นศัตรู ทิฏฐิหรืออีโก้ของเราจะสร้างกำแพงที่หนาทึบขึ้นมากั้น เราออกจากความรักและความปรารถนาดีของคนรอบข้าง เราจะยืนยันหัวชนฝาว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง แม้ว่าลึกๆในใจเราจะรู้อยู่เต็มอกว่ากำลังเดินไปสู่หายนะ คุณเคยสังเกตไหม เวลาที่เราโกรธใครสักคน หรือแค้นใจใครสักคน ร่างกายของเราจะร้อนรุ่ม หัวใจจะเต้นแรง ความคิดจะสับสน เราคิดว่าเรากำลังลงโทษคนอื่นด้วยความโกรธของเรา แต่แท้จริงแล้ว คนแรกที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความร้อนของไฟโกรธนั้น ก็คือตัวเราเอง ทศกัณฐ์ก็กำลังเผชิญกับนรกในใจนี้เช่นกัน ยิ่งเวลาผ่านไป กรุงลงกาที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มล่มสลาย ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ขุนพลคู่ใจ ต่างล้มตายไปทีละคนสองคน แต่ทศกัณฐ์ก็ยังไม่ยอมถอย ไม่ใช่เพราะไม่รักพวกเขา แต่เพราะเสียดายหน้าของตัวเอง คำว่าศักดิ์ศรีที่ถูกตีความอย่างผิดเพี้ยน กลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดตัวเองไว้กับความพินาศ การยอมรับว่าตัวเองผิด ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าความตายสำหรับคนที่มีอีโก้สูง ในชีวิตของเราก็เช่นกัน กี่ครั้งแล้วที่เราต้องสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆ สูญเสียคนรัก สูญเสียเพื่อนแท้ เพียงเพราะคำว่า ฉันไม่ผิด หรือฉันต้องชนะ เรายอมหักไม่ยอมงอ เรายอมให้บ้านไฟไหม้หมดทั้งหลัง เพียงเพราะเราไม่อยากเป็นคนเอ่ยปากขอโทษก่อน ทศกัณฐ์สอนให้เราเห็นว่า ชัยชนะที่แลกมาด้วยความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ท่ามกลางซากปรักผักรังของชีวิตนั้น มันไม่ใช่ชัยชนะ มันคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดต่างหาก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการวิ่งไล่ตามสิ่งที่เราขาด แต่เกิดจากการหยุดพัก แล้วหันกลับมาขอบคุณในสิ่งที่เรามี ปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่ง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีพายุลูกไหนในโลกที่จะพัดอยู่ตลอดกาล เมื่อเราหยุดวิ่งตามกิเลส พายุในใจก็จะสงบลงเอง และเราจะได้พบกับความว่างเปล่าที่แสนจะเบาสบาย ใน part สุดท้ายเราจะเดินทางไปสู่จุดสิ้นสุดของยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ การพ่ายแพ้ที่นำมาซึ่งอิสรภาพ
ท้องฟ้าเหนือกรุงลงกา แปรปรวนเป็นสีแดงฉาน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วแผ่นดิน ในที่สุด ช่วงเวลาแห่งการตัดสินชะตากรรมก็มาถึง ทศกัณฐ์ผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร ต้องเผชิญหน้ากับศรพรหมาสตร์ของพระราม ศรลูกนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธร้ายแรงที่พุ่งแหวกอากาศมาปลิดชีพพญายักษ์เท่านั้น แต่ในทางปรัชญา ศรพระรามคือตัวแทนของสัจธรรม หรือปัญญาแห่งความจริง ความจริงที่ว่าทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอำนาจใดจีรังยั่งยืน ไม่มีใครสามารถฝืนกฎแห่งธรรมชาติได้ เมื่อศรปักทะลุอกของทศกัณฐ์วินาทีนั้นเองที่พายุใหญ่ในใจของเขาสงบลงอย่างฉับพลัน ความเจ็บปวดทางกายเทียบไม่ได้เลยกับความรู้สึกโล่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิต เมื่อมงกุฎทองคำหลุดร่วงลงจากศีรษะ เมื่อใบหน้าทั้งเก้าที่เคยเสแสร้งแกล้งทำได้เลือนหายไป เหลือเพียงใบหน้าเดียวที่เป็นมนุษย์ปุถุชน ทศกัณฐ์จึงได้มองเห็นความจริงที่ถูกบดบังมาแสนนาน เขามองเห็นความรักที่บริสุทธิ์ของนางมนโท มองเห็นความภักดีของญาติมิตรที่ยอมสละชีพเพื่อเขา และเหนือสิ่งอื่นใด เขามองเห็นความว่างเปล่าของสิ่งที่เขาเพียรพยายามยึดครองมาตลอดชีวิต ทรัพย์สมบัติที่กองท่วมหัว อำนาจที่เคยชี้เป็นชี้ตาย โลกทั้งใบที่เขาคิดว่าเขาแบกมันไว้ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเลยที่เขาจะนำติดตัวไปได้ ร่างที่เคยสูงใหญ่ดังขุนเขา ค่อยๆทรุดลงและกลืนกลายไปกับผืนแผ่นดิน การตายของทศกัณฐ์ไม่ใช่จุดจบที่น่าเศร้าสลด แต่มันคือการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในคุกของความทะยานอยากให้กลับคืนสู่ความสงบ หากเราพิจารณาให้ดี เรื่องราวนี้กำลังสะท้อนภาพวาระสุดท้ายของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเกิดมามีหน้ากากกี่ใบ มีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน หรือสะสมเงินทองไว้มากมายเท่าไหร่ ถึงจุดหนึ่ง ธรรมชาติก็จะทวงทุกอย่างคืนไป เราทุกคนล้วนต้องนอนลงบนพื้นดินเดียวกัน เมื่อตระหนักได้เช่นนี้แล้ว เราจะยังมัวเสียเวลาแบกโลกไว้บนบ่าอีกทำไม ทำไมเราไม่ลองฝึกที่จะตายก่อนที่จะตายจริง การตายที่ว่านี้ไม่ใช่การจบชีวิต แต่คือการตายของอีโก้ ตายจากความอวดดี ตายจากความอยากเอาชนะ ตายจากความน้อยเนื้อต่ำใจ
ลองค่อยๆ ปลดหัวโขนที่คุณสวมอยู่ออกทีละใบ วันนี้ไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบก็ได้ อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้าง ถอยหลังออกมาจากความวุ่นวาย แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เหมือนสายลมที่พัดผ่านต้นไผ่ ต้นไผ่ที่ลู่ตามลมย่อมไม่หักโค่น จิตใจที่รู้จักปล่อยวาง ย่อมไม่แตกสลาย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันซ่อนอยู่ในความธรรมดา ในข้าวของอุ่นๆ ในรอยยิ้มของคนในครอบครัว ในแสงแดดยามเย็นที่ส่องกระทบใบไม้ เมื่อใดก็ตามที่ความฟุ้งซ่านพัดกระหน่ำเข้ามาในใจของคุณ ขอให้คุณนึกถึงทศกัณฐ์ นึกถึงยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่พ่ายแพ้ให้กับความหลงของตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า พอแล้ว ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเองในวินาทีนี้ และหายใจออกยาวๆ ปล่อยความหนักอึ้งทั้งหมดให้ไหลลงสู่พื้นดิน คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกที่ยากลำบากนี้ เราทุกคนต่างมีทศกัณฐ์ซ่อนอยู่ในใจ และเราทุกคนก็มีพลังแห่งพระราม หรือสติที่จะคอยยับยั้งและเยียวยาหัวใจของตัวเองเช่นกัน พายุไม่เคยอยู่ตลอดกาล เมื่อพายุผ่านพ้นไป ท้องฟ้าย่อมสดใสเสมอ รักษาใจของคุณให้ดี สวัสดีครับ